สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะเราก็มาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ โอเน็ต นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สี่นะคะ คลิปที่สี่ก็จะต่อเนื่องจากรายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ คลิปนี้ก็จะมีเฉพาะใบงานแล้วก็เฉลยใบงานที่สามให้กับนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนมาดูใบงานที่สี่ก่อนที่เราจะไปเฉลยใบงานที่สามนะคะ ใบงานที่สี่จะเป็นเรื่องของแรงและแรงลัพธ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำงาน นักเรียนอ่านคำชี้แจงนะคะ คำชี้แจงเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อความแล้วตอบคำถามลงในสมุดนะคะ ข้อความที่กำหนดให้นะคะ อยู่ในกล่องข้อความนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ กองทัพออกแรง ผลักโต๊ะไม้ไปทางขวาด้วยแรง สามสิบ นิวตัน โต๊ะไม้ไม่ขยับจึงเรียกจอมพลมาช่วย ซึ่งจอมพลออกแรงผลักโต๊ะ ด้วยแรง ห้าสิบ นิวตัน โต๊ะตัวนี้จึงเริ่มเคลื่อนที่นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอ่านข้อความเราสามารถหาแรงลัพธ์ที่ ทำให้โต๊ะเคลื่อนที่ได้อย่างไร ข้อที่สอง ถ้าเขตแดนออกแรงผลักโต๊ะในทิศทางตรงข้ามกับกองทัพนะคะ และจอมพลด้วยแรง หนึ่งร้อย นิวตัน โต๊ะตัวนี้จะเคลื่อนที่ทางใดพร้อมแสดงวิธีหาแรงลัพธ์ วิธีการหาแรงลัพธ์นะคะ ครูก็ได้สอนไปแล้วใน รายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถ นำความรู้ที่ได้รับนะคะ มาตอบคำถามทั้งสองข้อได้เลยนะคะ อีกใบงานหนึ่งนะคะ เป็นใบงานที่สามนะคะ อันนี้เป็นเฉลยนะคะ ใบงานที่สามที่ให้ทำไปแล้ว ในเรื่องการถ่ายทอดพลังงานในระบบนิเวศ ในรูปแบบห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารนะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนนำชื่อสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ มาจัดทำเป็นสายใยอาหารและเขียนห่วงโซ่อาหารนะคะ สิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ก็จะมีเสือ กบ นกฮูก เหยี่ยว พืช ไส้เดือน กระต่าย เชื้อแบคทีเรีย มนุษย์ และปลานะคะ นักเรียนก็สามารถ นำคำที่ครูกำหนดให้เนี่ย มาเขียนลงนะคะ เป็นสายใยอาหารได้เลยนะคะ และหลังจากนักเรียนเขียนสายใยอาหารแล้วนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย แยกมาเป็นห่วงโซ่อาหารว่าได้กี่ห่วงโซ่อาหารสิ่งที่นักเรียนเขียนลงไปนะคะ บางคนอาจจะเขียนไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ แต่ขอให้ โยงให้เป็นสายใยอาหารที่ถูกต้องนะคะ เริ่มจากผู้ผลิตก่อนเลยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นไส้เดือนมากินพืชก็ได้ หรืออาจจะเป็นกระต่ายกินพืช แล้วก็เสือกินกระต่ายอีกที หรืออาจจะเป็นกระต่ายกินพืช แล้วก็กระต่ายเนี่ยอาจจะ ตายลงแล้วก็ไปเป็นแบคทีเรียได้นะคะ กบกินพืช นกฮูกกินกบ แล้วก็เหยี่ยวอาจจะกินกบอีกก็ได้นะคะ อันนี้ เนาะ ลักษณะของสายใยอาหารนะคะ ครูหวังว่านักเรียนเนี่ยคงทำเสร็จแล้วนะคะ หรือถ้าใครยังทำไม่เสร็จก็สามารถแก้ไขได้เลยนะคะ แก้ไขวิธีการแก้ไขนักเรียนสามารถแก้ไขด้วยปากกาแดงนะคะ และถ้าถูกต้องนักเรียนก็สามารถติ๊กถูกได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอในรายวิชาวิทยาศาสตร์โอเน็ตไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ